กูจะพยายามไม่หัวร้อนกับการสุ่มของเกมนี้ เอาล่ะ พร้อมที่จะสุ่มกันหรือยังพวกแกน่ะ ไม่ กูหมายถึงตัวกูเองนั่นแหละ เนี่ย ตอนแรกกูคิดว่าน้องน่าจะเป็นแบบ quest สัก quest หนึ่งเพราะแบบ นี่ทำไมดูแบบ ออกแบบดูมาแบบไม่เหมือนตัวประกอบเลยเฮียสุดท้ายแม่งเป็นตัวละครจริงด้วยเฮีย เอาล่ะ พร้อมกันหรือยัง กับโพดี้โคม 11,000 แล้วก็อันนี้อีก 21 ชิ้น ยังไงก็การันตีแน่นอน ใช่ไหม วิเวียน วิเวียน ถ้าใคร get มุกนี้ก็น่าจะรู้กันดีนะ ส่วนเจนเรามีอยู่แล้ว <laughs> ก็ไม่ต้องสุ่มไอ้สัตว์เอาเป็นว่าไว้ก่อน แต่ตอนนี้เราต้องการวิเวียน เป็นอีเทอร์ใช่ไหม เป็นสาย support เหรอ ไหนดูดิ
パエトーン様。
แน่นอนว่าการันตีแรกๆ ไม่มีทางออกอยู่แล้วไอ้สัตว์ มาลุ้นกันว่า A กี่ตัว A ตัวเดียว เกลืออยู่นะเนี่ย ไปอีกรอบนึง ออกเปล่าน้อง ไม่ออกไอ้สัตว์ รอบนี้เข้าเนื้อแล้วไอ้สัตว์ เนี่ย A อีกแล้ว เอ๊ะทำไมไม่มีแสงปะเอ้ย A 2ตัว ได้อยู่ โอ้ย กูก็นึกว่าจะได้ตัวละครไอ้เหี้ย เอา W Engine มาทำไม เข้าเนื้อ 1,600 เน้นๆ รอบที่4แล้ว แสงวิบวับไปไหน มึงว่าจะวิ่งวะ ไม่วิ่งอีกแล้ว มันจะเอากูการันตีให้ได้ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้ได้ W Engine ด้วยโอ้เอาน้ำเฮียอะไร ทุกคน ผมเชื่อมั่นว่า 10 ลูกอ่ะ กูคิดว่ากูได้แน่นอนเว้ย ดังนั้นเราจะกดทีละลูก ประหยัดไอสัตว์ ไม่ได้ ได้ไหม ถ้าไม่ได้กูข้ามเลย ไม่ได้ไอสัตว์ 18 แล้วนะ เราต้องค่อยๆสุ่มไง เฮียกูกลัวหลุดเลทไอสัตว์ หลุดเลทมากูร้องเลยอ่ะ ไปต่อ หลุดเลทหรือเปล่า เฮ้ย พรดีรออะไรอ่ะ มา เฮ้ย มาแล้ว เสียงผู้หญิงร้อง ได้แน่นอน
言っておきますが、私はパエトーン様のために来たのです。
กูบอกแล้ว ถ้ากูกด10ลูกเนี่ย ยังไงมันก็ได้เว้ย